สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เรานั้นไม่ได้มาพากย์สักพักหนึ่งแล้วแหละ ก็ไม่ได้มาคุยมาพากย์อะไรแบบนี้แล้วแหละ ส่วนใหญ่มักจะเป็นคลิปเกม คลิป เอ เอ็ม วี อะไรประมาณนี้ คือคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปคลิปเล่าเรื่องประวัติของจักรวาล Lonely Wolf Treat ซึ่งประวัติที่เราจะเอามาเล่าห้องก็คือประวัติของ treat เธอเป็นใครมาจากไหนที่ไหนอย่างไรครับผม ถ้าหากว่าคุณสนใจที่ จะรู้ว่าเธอเป็นใครแล้วก็ เข้ามาดูได้เลย ข้อมูล อายุของ treat treat อายุ ยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันคืออายุ ยี่สิบสอง ประเภทของเธอคือหมาป่า เพศของเธอ เพศหญิง ส่วนโทนสี สีเทาอ่อน เรื่องราวของ treat treat นั้นไม่สามารถกลับไปยังหมู่บ้านของตัวเองได้ เพราะว่าหิมะนั้นได้ถล่มทางเข้าออกของเธอ จึงทำให้ทรีตนั้นจำเป็นที่ต้อง เข้าไปยังเมืองฟอสติ้งเพื่อที่จะไปหาที่พักอยู่ชั่วคราว จริงๆมันควรจะเรียกว่าหมู่บ้านนะไม่เหมือนเมืองเลย ซึ่งพอการปรากฏตัวของทรีตนั้น จึงทำให้กระต่ายตัวอื่นนั้นหวาดกลัวเธอ เพราะเธอนั้นเป็นหมาป่า ซึ่งไม่มีใครจะช่วยเหลือเธอ มีแต่ไล่ไสส่งเกลียดชังแล้วก็ดุด่าว่าเพราะเธอนั้นเป็นหมาป่า หลายปีต่อมาโมจิก็ได้บังเอิญเข้ามาในบ้านของทรีตเพราะที่จะหนีการตามล่าของโมซี่ ซึ่งทรีตเองนั้นก็อาสาที่จะไล่โมซี่ให้ โดยที่โมจินั้นจะตอบแทนด้วยการทำแกงกะหรี่ให้กิน จริงๆแกงกะหรี่นี่แหละมันติดขัดๆนะ การปรากฏตัวของทรีต ทรีตได้ไปปรากฏตัวอยู่ทุกๆภาค จนถึงภาคปัจจุบันมีดังนี้ หนึ่ง Lonely Wolf Treat สอง Friendly Bunny Mochi สาม Trevor Fox Mochi สี่ Wandering Wolf Treat ห้า Dreaming Treat หก Mochi in Frosting จบไปแล้วกับประวัติของทรีต เป็นไงบ้างครับทุกคน เรื่องราวของทรีตก็น่าเศร้า เหมือนกันเท่าว่า เธอนั้นไม่ได้ทำร้ายใครเขา ซึ่งผมคิดว่านะ กระต่ายนะ มันน่าจะแบบไงอะ คือมองว่าหมาป่าที่แบบเป็นสัตว์สีขาต้องเป็นพวกเดียวกับหมาป่า มนุษย์หมาป่าล่ะ คือเอาจริงๆนะ มันคนละสายพันธุ์กันน่ะ ก็ บทมามีแค่นี้แหละ คือมีหลายแบบ ประวัติหลายตัวละครเลยเนี่ย ก็อยากลองทำมากเลยครับผม เอาไว้ยังไงคือถ้าหากว่าคลิปนี้ครับผมมันดังครับผมก็อาจจะกลับมาทำก็ได้ครับผม ตั้งเป้าไว้นะ ห้าไลค์เลยนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ถ้าหากว่าเข้ามาใหม่ ก็มีแค่นี้แหละ